ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เช้านี้หลวงตาท่านก็ได้ มา จริงแล้วหลวงตาท่านพักจำวัดตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ ตั้งแต่คือตอนเย็น หลวงตาท่านมา พักอยู่ที่บ้านคุณพ่อสมบัตินะครับ อยู่ อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาสองพัน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะ อันนี้ก็ ญาติธรรมแล้วก็เริ่มเตรียม ตักบาตรหลวงตาบุญชื่น แล้วก็มี ครูบาจ่อยนะครับ หลวงพี่จ่อย ติดตามมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ญาติธรรมก็ก่อนรับบิณฑบาตญาติธรรมที่มาก่อนก็เข้ากราบนมัสการรับพรกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก่อนที่หลวงตาท่านจะออกรับบิณฑบาตนะครับ นะก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเนาะ ญาติธรรมเนี่ยก็บ้านของคุณพ่อสมบัติก็จะเปิดเป็น ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ท่านก็ได้นิมนต์หลวงตามาพัก จำวัดค้างคืนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับเนาะ อันนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบหก เนาะ สายหลวงตาท่านก็จะได้เริ่มรับบิณฑบาตเช้านะครับนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มตั้งแถวแล้วครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะ ปิดเสียงสดเนาะ เพราะว่ามีทางเจ้าภาพเปิด เสียงเพลงเข้ามาเนาะ ผมก็เลยต้องปกติผมก็จะเปิดแบบว่ายิงยาวไม่มีการตัดต่อนะครับ คลิปนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ ที่มาบันทึก เสียงภาคที่หลังนะครับเนาะ เพราะว่าเจ้าภาพเปิดเสียงเพลง พอดีผมลงไปแล้วมันมี อะไร ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะ ผมก็กราบขอโทษขออภัยญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มรับบิณฑบาตนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ญาติธรรมทุกทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณน้องสาวนะครับที่ถือกล้องให้วันนี้ เพราะว่าบ่าวถินจะทำหน้าที่ หน้าที่อ่าเอา อาอาหารภัตตาหารออกจากบาตรหลวงตาท่านนะครับเนาะ บ่าวถินก็ต้องกราบขอโทษหลายๆท่าน หลายๆท่านนะครับเนาะที่ที่ที่อันไหนที่มันไม่สะดวกสบายก็ครับขอโทษขออภัยนะครับเนาะอืม ก็ ถ้า ยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามในช่องของนนสังหลงกรุงด้วยนะครับเนาะท่านก็จะไปลง อีกครั้งหนึ่งท่านก็จะได้อธิบายได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับนี่ก็มี ผมแล้วก็มี คุณตาลงมีคุณตานีดนะครับเนาะที่คอยอุปถากหลวงตานะครับวันนี้มีคุณพ่อโนมาด้วยนะเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายไว้ให้เนาะก็ก็ คุณพ่อโนก็เป็นผู้ที่อุปถากหลวงตาท่านหนึ่งนะครับคุณโต คุณพ่อโน อันนี้ก็มี พ่อเสือด้วยเนาะ พ่อเสือนี่ก็เป็นพ่อบ้านของ คุณแม่โยงนะครับ วันนี้ก็มีน้องหญิงถือกล้องให้นะครับอันนี้ก็ มี หลวงพี่จ่อยนะรับบิณฑบาตอยู่ข้างหลังนะครับหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมอันนี้ก็คุณพ่อนีดนะครับ <laughs> ต้องรีบใส่บาตรตัดหน้านะครับเพราะว่าท่านจะได้ออกไปอุปถากถือเข่งนะครับ ถือเข่งภัตตาหารให้หลวงตาครับ ภัตตาหารที่ผมรีบเอาออกจากบาตรหลวงตาหลวงตาท่านยังอาพาธยังปวดหลังอยู่นะครับนะจริงๆถ้าหลวงตาท่านไม่อาพาธเนี่ยผมจะไม่ หยิบออกเพราะว่ามัน จะได้ง่ายสะดวกสบายเนาะบางทีเราก็เห็นใจ ญาติธรรมหลายท่านอยากได้ภาพสวยๆที่ว่าใส่บาตรหลวงตานะครับนะหลวงตาท่านนะครับคือเราต้องเข้าใจหลวงตาท่านนะครับว่าพ่อหลวงตาท่านยังปวดหลังผมต้องรีบจับออกก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าหลวงตาท่านจะพูดอยู่ตลอดนะว่าหลวงตาท่านเวลารับบิณฑบาตเสร็จแล้วหลวงตาท่านบอกว่าอืมเพราะว่ามันมันดึงนะดึงดึงน้ำหนักอะไรจะดึงดึง อ่าถ่วงเขาเรียกว่าถ่วงเนาะอ่าทำให้ท่านไปเก่งหลังแล้วปวดปวดมากเลยนะแต่ว่าเราเรามองเห็นเนี่ยเราดูในภาพแต่ละครั้งที่หลวงตารับบิณฑบาตเนี่ยเหมือนเหมือนว่า ท่านไม่มีอาการปวดหลังเลยนะ เอาจริงนะหลวงตาท่านนะถ้าท่านแบบไม่ปวดหลังนะไม่ท่านไม่อาพาธนะโอ้หลวงตาท่านไม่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 ได้มาแบบนี้เนาะหลวงตาท่านจะไปเดินเลยนะเดินเดินธุดงค์เพราะว่าท่านบอกว่า คือคือท่านบอกว่าอยู่มันมันเหมือนไม่มีมันไม่มีอะไรอะแต่ท่านได้ไปเดินแล้วมันเหมือนว่าโอเคแบบจิตใจก็เอ่อจะได้เป็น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 สมาธิอืมไม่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 วอกแวกไม่ไปไหนอะไรประมาณนี้ท่านบอกว่าเป็นเป็นเป็นจิตที่ที่ที่นิ่งสงบ อ่าอยู่อยู่ในอยู่ในสติ ที่ที่ไอ้นี่ท่านว่า อืมอันนี้ท่านก็เลย อ่า คือนี่ท่านคือท่านแบบว่ามีความแบบว่าอดทนขันติมากนะครับที่ท่านมารับบิณฑบาตบอกบุญท่านบอกว่าเออเราทำได้เราก็ทำอะไรเนี่ยอ่าเรา อ่าเป็นการบอกบุญให้ญาติธรรมได้ร่วมกันทำบุญทำกุศลนะครับเนาะ การที่ท่านออกมาบอกบุญนี่ก็ เพื่อที่จะให้ญาติธรรม หลายๆท่านเนาะได้ได้ได้ทำบุญได้อ่า อันนี้ก็พ่อโนนะครับนะที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำ เขียวๆที่ใส่บาตรไปเมื่อกี้นะครับเนาะพ่อโน ก่อนหลวงพ่อโนท่านก็อายุท่านก็แปดสิบ ย่างแปดสิบเอ็ดเนาะท่านก็สุขภาพก็ จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่พี่คนที่อยู่ใกล้ๆผมก็คือคุณพี่นีดนะครับคุณตานีดเนาะ ที่ถือเข่งนะครับเนาะ การที่เอาของออกจากบาตรก็ต้องเร็วนะครับอย่าให้วางเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นข้าวสารเป็นนมแพ็คเป็นน้ำเนาะคือมีแต่ของหนักๆนะ คือเราเข้าใจว่าความความไอ้นี่นะความศรัทธาของญาติธรรมก็คืออยากใส่ในบาตรนะไม่อยากแตะนะไม่อยากเอาแตะข้างบาตรอย่างเดียวเนาะอืมคือว่าเป็นความ เชื่อนะครับว่าต้องลงในบาตรถึงจะได้บุญเลย ครับเนาะจริงๆการทำบุญก็อยู่ที่ใจเรานะครับเนาะอยู่ที่ใจอยู่ที่การประพฤติปฏิบัตินะครับเนาะ กายวาจาใจให้ครบนะครับเนาะ พูดดีทำดี ครับนี่ต้องรีบเนาะต้องรีบต้องต้องรีบหลวงตาท่านจะเพราะว่าพอเสร็จแล้วหลวงตาท่านจะเล่าให้ฟังว่าโอ้กว่าจะเสร็จเนาะหลวงตาก็ปวดนะจะสังเกตว่าบางทีหลวงตาท่าน นั่งสวดมนต์เนี่ยท่านก็จะนั่งเก้าอี้เนาะ จะปวดมากครับ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านคุณพ่อสมบัตินะครับเนาะอยู่ที่อำเภอ นิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบหกนะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะ การที่หลวงตาท่านออกบอกบุญนี่ก็ ปัจจัยเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอาไปสร้าง โรงพยาบาล ทางมันมี ของโรงพยาบาล อำเภอวังยางนะครับตอนนี้โรงพยาบาลอำเภอวังยางก็ มีหลวงตาท่านก็ได้มอบไปให้หนึ่งอาคารเนาะอาคารโรคทางเดินหายใจหรือเป็นคลินิกอะเป็นอาคารเล็กๆนะครับเนาะชั้นเดียวนะก็จำนวนหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ ส่วนเครื่องมือแพทย์ ทางโรงพยาบาลสกลนครทีแรกก็ว่าจะซื้อตัวสเปคสามล้านห้าอันนี้ก็มีญาติธรรมที่โอนเงินมาร่วมนะครับก็คือคุณแรมกิฟเบอร์สันคุณทอมกิฟเบอร์สันนะที่โอนเงินมาร่วมทำบุญด้วยนะครับเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทก็เลย เงินพอที่จะซื้อตัวท็อปก็คือตัวห้าล้านนะครับตัวนี้ก็คือ